Red Magic 7S Pro โชว์พลังในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 มาพร้อมกับพัดลมในตัวทดสอบการรัน Genshin Impact เฟรมเรทไม่ตกเลยครับ ถือว่าแรงมากๆ มาชมภาพคอนเซปต์ของ Samsung Galaxy S23 Ultra กับบอดี้สีทองสวยหรูดูพรีเมียมนะครับ พร้อมกับกล้องหลังคมชัด 200 ล้านพิกเซล ความแรงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่ทาง Qualcomm เนี่ยได้ทำการเปิดตัวชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 อย่างเป็นทางการนะครับ ก็มีโทรศัพท์มือถือหลายรุ่นเลยที่จับจองเอาขุมพลังชิปเซ็ตตัวนี้มาใส่ในโทรศัพท์มือถือของตัวเองครับ ล่าสุดก็ไม่แพ้โทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งอย่าง Red Magic 7S Pro นะครับรุ่นใหม่พิเศษเลย พิจารณาจากเทน่าของประเทศจีนไปไม่นานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยก็จะถูกนำไปทดสอบความแรงนะครับ อย่างเกมดัง Genshin Impact และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดในประเทศจีนได้มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo เปิดเผยว่า Red Magic 7S Pro รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลและพัดลมระบายความร้อนในตัว โดยสามารถรันกราฟิกสูงสุดของ Genshin Impact ได้ราบรื่น เฟรมเรทนิ่งนะครับไม่มีตก จนกราฟิกเนี่ยเป็นเส้นตรงเลยทีเดียวครับ เบื้องต้นนะครับเชื่อว่าความแรงของมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 และมีการอัปเกรดในเรื่องของระบบ ระบายความร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัดลมระบายความร้อนลดอุณหภูมิเสริมประสิทธิภาพนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปที่จะเกิดการ throttling นอกจากชิปเซ็ตแล้วนะครับยังคงมีในเรื่องของหัวชาร์จนะครับ GaN นะครับกับกำลังการชาร์จที่ 165 วัตต์ในกล่องพร้อมกับระบบการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ได้ถึง 135 วัตต์นะครับเป็นการรองรับการชาร์จของตัวเครื่องนะครับตัว Red Magic 7S Pro นั้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ แต่ยังไม่ทราบนะครับวันเวลาชัดเจนในส่วนของรายละเอียดเชื่อว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วในการชาร์จตัวนี้ก็ยังไม่ได้ confirm นะครับเพราะนั้นเนี่ยมา confirm อีกทีวันเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะ
I stand alone.
หลังจากที่ Samsung ได้ทำการสร้างความฮือฮานะครับในเรื่องของโทรศัพท์มือถือการประสานตระกูล Note Series กับตระกูล S Series เข้าด้วยกันเลยเป็น Galaxy S22 Ultra นะครับเป็นมือถือตระกูล S Series ที่มีปากกา S Pen ในตัว ล่าสุดนะครับซีรีส์ S รุ่นต่อไปไม่ว่าจะเป็น Galaxy S23 Ultra ก็มีการถูกปล่อยดีไซน์ออกมาว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจะประมาณไหนนะครับคอนเซปต์นะครับของ Galaxy S23 Ultra ตัวนี้มีการถูกปล่อยออกมาเป็น 3 มิติจากสื่อในต่างประเทศนะครับจะเห็นดีไซน์โดยรวมที่มีความน่าสนใจมากในหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียวครับ สำหรับด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับบอดี้ผิวสัมผัสแบบด้านนะครับเฉดสีทองสะดุดตา พร้อมกับติดตั้งชุดกล้องหลังมา 3 ตัวครับเอาไว้ที่ด้านบน โดยกล้องตัวหลักเนี่ยจะมีความละเอียด 200 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของเซนเซอร์รับภาพ ISOCELL S Pen เนี่ยจะมาพร้อมกับปากกาสีดำ ตัวหัวปากกาจะเป็นสีทองเงานะครับ เสริมความพรีเมียมไปในตัวด้วย ในส่วนของสเปคของ Galaxy S23 Ultra นั้น ยังไม่มีการระบุเพิ่มเติมออกมามากมายนักนะครับ แต่มีการคาดการณ์ว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon 8 Gen 2 โดยใช้โครงสร้าง CPU นะครับ1บวก2บวก2บวก3ประกอบกับ Cortex ต่างๆ พร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิกแบบ Adreno 740 อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยัน เพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย